ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะมาฟาร์มแบบนี้ให้ดูนะ ทุกคนนะ ผมจะมาฟาฟาร์มให้ดูนะ นะทุกคนนะผมจะมาฟาร์มให้ดูนะ มากันนะครับ ทุกคนครับ ไปกันครับ ไปกันครับปึ๊บไป ก่อนแรกนะทุกคนดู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 เงินทุกคนดู ดูเงินมันพุ่งมาเรื่อยๆดูเงินทุกคน ดูเงินดิทุกคนดู มันพุ่งมา มันพุ่งมาเรื่อยๆดูดิ พุ่งมาเรื่อยๆนะนะ นี่ผมมาเล่นใหม่ให้ดูนะทุกคนนะ ผมสร้างละผม ผมสร้างรหัสใหม่มาเลยนะทุกคน แบบ ผมสร้างรหัสใหม่ ผมรู้ ผม ผม ผมรู้สึกว่าทำไม เออทำไมร้านเครื่องร้าน เครื่องบินมันอยู่ตรงนู้นมันอยู่ด้านนู้นไม่ใช่หรอ แล้วมันย้ายไปไปตรงนี้ตรงนู้นตอนไหน ตอนไหนไม่รู้นะตอนไหน ตอนไหน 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 ก็บอกว่า ไอ้สัตว์ นะทุกคนไป จุบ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  ไป go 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 ว้าว มันทางแปลกๆฮะ ทางมันแปลกๆนะเนี่ยนะ ทุกคนนะทางมันแปลกๆเนาะ ทุกคนเนาะนะ ทางมันแปลกๆนะ เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยนะ อ๋อช็อป ช็อปซื้อมันเปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่มาทำไมตรงนี้มาดูดิยังมันยังยัง ยังมีอยู่ มันยังมี มันยังมีอยู่ ยังมีอยู่ครับทุกคนนะ มีอยู่นะทุกคนไม่เป็นไรนะ โอ้ผมผมนึกว่า ผมเนี่ยจะไม่ ไม่เจอมันอีกแล้วนะ แต่ทุกคนนะทุกคนน่าจะเห็นว่าช่องผมไม่เคย เล่นตลกนะ พูดจริงแล้วทุกคนนะ มาคนนะมา ผมไม่มีมุกให้เล่นไงผมก็เลยไม่มี เล่นนะ What the fuck เกือบชนนะเมื่อกี้ทุกคนบอกเลยว่าฟันฟ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย ชนชนชนอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกชื่อผมไม่เคยเล่นตลกนะ เออไม่เคยเล่นตลกจริงๆ จริงจริง นะ นะทุกคนนะ ผมจะไปสนามแข่งเฮ้ยมันจะแข่งแล้วเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะไม่ใช่ ชิ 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 ชิชิชิซ้าย วิซับสลิปซิซับซับ นะทุกคนนะ แต่ช่างมัน ผมผมจะไปไปไปสัก ลืมแบบลืมลืมแบบลืมลืมลืม ลืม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  ดูมอไซค์ที่ลืมเลยลืมมาดูมอไซค์กำลังจะมาดู จะซื้อมอไซค์ โอ้ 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 ทุกคนแป๊บนึงแป๊บนึงผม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  ผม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  ผมเคยเห็นรถฟรีนะทุกคนผมเคยเห็น ไม่ หายไปแล้วล่ะ เอ้า นะทุกคนนะอันรหัสผมอีกอันหนึ่งก็คือผมซื้อรถคันนี้ไปแล้วนะ คือ ผมอ่ะผมผม ผมซื้อรถคันนี้ไปแล้วทุกคนผมไปซื้อไปแล้ว ผม ผมรู้สึกว่าผม ไม่มีตังค์ซื้อ ไปผม ถามว่าพี่ทำไมพี่ต้องพูดว่าผมอ่ะ อ๋อเผื่อมี คนโตกว่าผมเนี่ยมาเล่นนะ มามาดูทุกคนผม ผมก็ต้องพูดผมผมผมนะทุกคนผม คนบ้าอะไรเนี่ย จัด ไปชนรถคนอื่นไหม ไปชนรถคนอื่น ไม่ชนหรอก ไป โอ๊ย เอ้ย ถามว่าพี่ล้อเล่นหรือเปล่าไม่ล้อเล่น ไม่ได้ล้อเล่นนะ อืม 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 ซื้อได้ไหมครับทุกคน ผมซื้อถูกๆไปเลยดีกว่านะซื้อถูกๆไปดีกว่าไม่คุ้มนะ มันไม่คุ้มอยู่แล้วซื้อถูกๆไปเถอะนะซื้อถูกๆไปซื้อ ซื้อถูกๆไปซื้อไปถูกๆอะซื้อไปเลยถูก สิบเอ็ด วาย ชื่อใน Roblox รหัสใหม่รหัสไอเก่าผมอะ แล้วก็ถ้าผมเทพนะเดี๋ยวผมจะมาแจกรหัสดึงนะ ถ้าผมแบบดีๆผมจะมาแจกรหัส นะ เออนะทุกคนก็ไป เอารหัสผมไปเล่นได้นะถ้าผมแจกรหัสตอนไหนนะ ก็รหัสนั้นไปเล่นไปนะ ก็ ก็ขอให้เล่นมันให้มันเล่นสนุกมันแบบมันซุกก็สนุกนะครับ ไปกันทุกคนนะไปไปกันไป กันนะกรึบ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  เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะแจกรหัสแล้วนะครับผม ตัดคลิปไปเพราะว่าผมคุยอยู่เดี๋ยวผมคุย โอเคฮะ คลิปนะ ถามว่าพี่ขยับนิ้วเร็วจังใช่ครับทุกคนขยับนิ้วเร็วมากนะ นะทุกคนผมขยับนิ้วเร็วมากนะ แล้วผม ก็ จะจะ บ๊ายบายนะทุกคนนะโอเคนะบ๊ายบาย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  เจ้า